กราบนมัสการปู่
เออ เจริญพร เจริญพร ว่าจังได
มื้อนี้ใกล้มื้อแล้วเด้ปู่
โอ้ย มาเอาโค้งสุดท้ายสิเนาะ
ครับผม มาเอาโค้งสุดท้ายเขาหน่อย
เออ เอา มันก็บ่มีหลายคู่ เอา ก็ตัวเก่ามันก็ ตัวเก่ากับตัวใดนี่ล่ะ จำบ่ได้เด้อ วัดทั่วก็ได้
ตัวเก่านี่ข้าน้อยถ้าจำบ่ผิดก็มี 128 นี่ล่ะปู่
เออ แล้วก็อันนี้ตัวหนึ่ง
บ่แม่นตัวเดียว ข้าน้อยจดไว้ใส่บุปู่บาดนี่
มี 128 แล้วก็มี 78
ครับ 128 78
เออ แล้วก็มี 65
65 ปู่
43
ปู่นินดำ
นี่แหละ มีซ้ำนี่ดิ
ปู่นินดำ
เขียนไว้อยู่นี่
ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรัฐบาลไทยก่อนเด้อปู่เด้อ
เออ ลาวอย่าเอาเถาะ
มันเป็นจั่งใดล่ะปู่
มันว่าเป็นจั่งใด มันก็ถืกอยู่หรอก แต่อันหันมันหลายคู่ก็ให้อยู่
มันหลาย
ให้ไป 72 มันไปออก 71
แม่นอยู่ปู่
มันก็จั่งซั่นตัวไหน เห็นบ่ ให้ปุ๊บมันก็หลุดออกไปแต้มหนึ่งปั๊บ หลุดไปหยังล่ะวะซั่นเนาะ
งวดนี้มันสิบ่เข้าอยู่หรอปู่ เอาปู่ เอาคลิปนี้เอารัฐบาลไทยก่อน
เออ เอาไทยเข้านี่แหละ มันใกล้มื้อใกล้เว็นมัน
ครับ ใกล้มื้อใกล้เว็นเนาะ ปู่มีญาติโยมเข้าไปหาบ่คู่มื้อนี่ ฮ้อนบ่อยู่ทางพุ้น
เออ ก็ไคแน่อยู่ดิ ไคแน่ จะไปถามว่าจะเรื่องฮ้อน
<laughs>
นั่งห่มไม้ปานนั่งในเตาไฟคนเดียว
โอ้ เลข
ฝนตกบ่
บ่ตกดอกครับ ทางพี้ก็ได้แดด เลขรัฐบาลไทยของปู่นี่ ปู่ไปนั่งเอาคือจั่งใดขะหน่อย
มันมีเลขนั่งอยู่ตัวเดียว
เลขนั่ง
คือเลขนั่งนี่คือเลขอัน 65 กับ 78
เลขนั่งนะครับ เลขนั่งมี 65 แม่นบ่ปู่
65 กับ 78
65 กับ 78 นี่คือเลขนั่ง
เออ เลขคำนวณคือ 128
คำนวณ คำนวณ
128 กับ 43
128 กับ 43 เนาะ
43
ครับ
เออ คือซ้ำนี่ละ
ครับ 128 นี่ตัดบ่ปู่
ก็แล้วแต่หมู่เพิ่นสิพากันซื้อเอา ญาติโยมสิแยกออกเป็นตัวไผตัวมันก็ได้ บ่เป็นหยัง แยกก็ดีคือกันนั่นล่ะ
เอา 28 กับ 21 กับ 12 12 21 เนาะปู่เนาะ
เออ ก็สิจั่งซั่นตัว มันก็สิคือ 1221 2882 ว่าซั่นติ
ครับ นั่งเอานี่ปู่นั่งอยู่ อยู่แถวแถวแต่เก่าแต่
อยู่นี่แหละหมองเขาของปู่เฒ่าเรานี่ละ
อยู่แต่เก่าปูเฒ่าแล้วนั่งอยู่รอโพ้นดิปู
หมองปู่เฒ่าเรานั่งนี่ละ ฮะ เออก็นั่งอยู่หมองเรานั่งอะนะเย็นนี่นะ
ครับ
หมองเก่าเลยล่ะนั่งหมองเก่าเรานั่นล่ะหมองบ่กล้าไปนั่งหมองอื่นหมองอื่นมันบ่ค่อยนั่นปานใดไหม
ครับผม
นั่งแบบมันบ่นิ่งหมองอื่นไหม
ครับ
บานี้ สิมีเลขตัดสินใจให้เด้อวันเด้อ
ครับเอาเลขตัดสินใจ
เลขตัดสินใจคือ ถ้ามันเข้าก็คือเข้าสามตัวเลย
จังไดคือว่าตัดสินใจปู
เพราะว่าเลขตัวนี้มัน เวลามันมามัน หลุบออกหลุบเข้ามันบ่นิ่งไง
ครับผม
หุบออกหุบเข้า มานี่เขาว่าเอางามไหนมันสิจอดมันก็จังไหลไปแล้วมันก็ไหลมาอีกแม่เนาะไหลไปแล้วมันยังโง่กลับขึ้นมาให้เบิ่งอีกอยู่เอาเออเอามึงใส่กูมันสิออกมึงสิออกหรือบ่ออกว่ากันมึงออกมึงหยุดบ่กันนะ
ครับ
หยุดแล้วมันจะเสียบเต้นกลับขึ้นไปหม่องเก่าอีกไง
ครับ
นี่แหละก็ว่าเอ๊ะเลขตัวนี้มันแปลกๆเว้ยวะ
ครับ
ฟังเด้อมันเป็นเลขตัวนี้บัด
ครับ
265
265
เออเลข265แต่65ก็มีแต่ตัวก้อนผลละแต่อันมันตัวนี้ละตัวมันกวนประสาทข่อย
ครับ
มันกวนตัวมันเต้นย้อนหน้าย้อนหลังอยู่มันสิแล่นมาแล้วมันก็มานิ่งแล้วมันก็บ่นิ่ง แต่ก็มาเต้นยอกแยกยอกแยกอยู่โอ้ยมันสิจอดมันก็บ่จอดแต่นอมาหั่นเนาะ
อืม
มาจอดมันก็เย็นเต้นหนีไปหม่องใหม่อีก
ขณะที่นั่งเอาในชุด ในมือเดียวกันที่ได้67กับ
บ่แม่น
78ฮะ
นั่งในมือนั่งมือนั่งมือนั่นก็นั่งในมือนึงมือ78กับ665นี่ล่ะมือนั่นล่ะนั่งมือนั่นล่ะ
78ปูให้ปูบอกข้างนอกข้างต้นมัน67หรือมัน65
78กับ65
78กับ65 ครับ
เออเขียนผิดเด้อนี่
เขียนผิด78 65เนาะปูเนาะ
เออ78กับ65มันช่วงนี้ที่เป็นในสองทางที่เป็นเลขรางเลยนะมันก็เลข43
ครับผม
ก็จังว่าญาติมันมาเป็นรางน้ำแล้วก็ให้ญาติโยมเพิ่นซื้อเอาบนรางเอาก็บ่จะคู่ดอก
ครับ
ให้พากันตัดสินใจอะไรดีบอก265กับ128นี่
ครับ
มันระแวงอยู่บักหนึ่งบัก265นี่แหละตัวระแวงมันเห็น
ครับ
เออถ้ามันออกสองตัวกับเป็นไปอีกแบบนึงแต่นี่มันย้อนทั้งสามตัวนี่มันแล่นลุกไปลุกมาแล่นไปมันก็กลับมาให้เฮาเบิ่งอีกเบิ่งแล้วมันก็เบิ่งแล้วมันก็ไปอีกเนาะ
ครับ
ก็เลยจมมายามไปมึงสิจอดในจิตแต่มึงสิจอดจอดก็จอดซะว่าซั่นคันสิจอดกันมันสิออกมึงต้องจอดว่าซั่น
ครับ
แค่นี้มันก็จอดปั๊บรถ
อืม ตัว 65
พอดีก็เลย ฮะ
ปูระหว่างตัว65กับ128นี่ปูคิดว่า มั่นใจคักคู่ใดปู
เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้ก็คอยสั่งใจว่าขาดไหม
ครับ
สั่งใจว่าขาดคือว่าเลข625 265นี่กับ128นี่ มันสั่งใจว่าขาดคันสิให้ตัวหนึงกำลังหน่อยกว่าสิให้ตัวหนึงกำลังหลายกว่ามันก็ก้ำกึ่งกันได้บัด
ครับ
ก็เลยให้มันเป็นเสมอกันซะ
เอาเสมอกันเลยเนาะปูเนาะ
เสมอกันซะก่อน
ครับ
วัดดวงเบิ่งว่างวดนี้มันสิเข้าบ่นะ
ครับผม
โอ้ยงวดว่าหันมันอันนั้นอีหยังมันคือเป็นจังซั่น
ก็จังว่าตัวปูงวดนี้ละงวดที่เข้าปูเรียกงามงาม
ข่อยจังว่าเอ๊ะแปลกๆเว้ยงวดบางหันก็ได้เห็นบ่มันแม่มันบ่ควรเป็นแนวนี้เด้ว่าซั่น
ครับ
มันหนีไปแต้มนี่ก็หนีจังได๋แหม
ครับผม
จังเลขเล่ากันนี้โอ้ยมาดอก
เลขเล่าก็ผิดไปแต้มหนึ่ง
โอ้ยสิออก72ก็บ่ออกสิไปเป็น172ก็บ่เป็น
ครับ เอาข้าน้อยทวน ปูข้าน้อยสิทวนตัวเลขเด้อปูห้ามมันผิด
เอาว่ามันกันนะ
ปูนินดำย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ เลขเอาปูคือพัดลมแห้งซะปู
โอ้ยรถอยู่โตอยู่ป่ามันก็แห้งหึมๆอยู่นี่ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่เมื่อใด
บ่ ครับ ปูนินดำครับข้าน้อย ปูนินดำย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ เลขนั่งเอา65กับ78ถูกต้องบ่ปู
แม่นแม่น
65กับ78บาทนี้เลขตัดสินใจนี่กับเป็นเลขนั่งเอาคือเก่าคือกันมันบ่ปู
แม่น
มี ครับ 65กับ78กับ265นี่คือเลขนั่งเอาเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ ต่อไปเป็นเลขคำนวณ เลขคำนวณก็มี128กับ43
แม่น
ถูกต้อง ถูกต้องเนาะปูเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ พี่น้องบนบวกล่าง บนบวกลุ่มเอาก็แล้วกัน
อันเลข67นั่นให้เอาถิ่มเด้อมาแม่น
ครับครับที่ข้าน้อยเขียนเนาะ
เขียนไว้บ่
เขียนแล้วขาแล้วปูเป็น65แล้ว
เออ67มันว่างั้นเป็น65
ครับตอกละร้อยออกมา67ซะละปู
โอ้ยบ่ต้องการกันแต่ไม่ญาติโยมมันก็ได้ตัวเพราะคนได้เบิ่งเศร้าๆกันไปเบิ่งไง
ครับผม
เขียนให้กันไปหันละ67ก็ได้
ครับผมเอา67ตัวมันหลุดปากเนาะปูเนาะ
แม่นี่พศของเพิ่นได้ออกเด้
ครับ67หลุดปากนะครับเอา
ถ้ามันออกช่วยนะมันก็พอได้แก้ขัดแน่อยู่เด้
ครับ
เอาจังซี่เด้อญาติโยมเอ้ย ผู้ใดฟังคลิปพ่อใหญ่เฮฮากะ โยมเฮฮากะ พากันตัดสินใจดีๆ ก่อนสิซื้อ เบิ่งกิจลักษณะตัวเลขก่อนว่ามันสิหมุนไปจังไหนมาจังไหน อยู่ในกองสลากเขาเจ้าเฮ็ดเขาบ่ฮู้ดอก แต่เขาเจ้าสิเฮ็ดแบบใด แม่นบ่
ครับผม
แต่ผู้นั่งอยู่โฟนนี่ โฟนจนสิแตกแล้วยัง เขาก็สิว่าเป็นบ้า ผู้หนึ่ง <laughs> ผู้หนึ่งออกอยู่กรุงเทพฯ ผู้หนึ่งเฮ็ดอยู่พี้ ใช่ปะ
ครับ
<laughs> เฮาก็ต้องพิจารณาดีๆ เด้อโยมเอ้ย ญาติโยมทั้งหลาย ก่อนสิซื้อ เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็ซื้อหอมปากหอมคอไว้ซะก่อน อย่าฟ้าวทุ่มฟ้าวเทใส่เด้อ ไปก็ได้ ใจเย็นๆ ให้มันหวิดงวดนี้ก่อน ข้อยสิชั่งใจเบิ่งดีๆ ว่าข้อยสิเอาแบบใดก่อน เลขนั่งกับเลขคำนวณ
ครับ
นี่ล่ะ คันเลขคำนวณเข้า เลขนั่งเข้าตัวหนึ่ง เลขคำนวณเข้าคู่หนึ่ง เลขล่างเข้าเลขนั่งคู่หนึ่งจังซี่ก็จั่งสิเฮ็ดใส่นำกันเบิด
ครับผม
แต่ก็มั่นใจเลขคำนวณอยู่เด้
ครับผม
ก็เลขกับเลขนั่ง เลขนั่งตัวมันแล่นลุบหน้าลุบหลังนี่ล่ะ
ตัว 265 นี่บ่ปู่
แม่น มันแล่นลุบไปลุบมาอยู่บ่เซาจักเทื่อนี่ บัดมันบอกว่ามึงจอดพิจารณา คันมึงสิออกว่าซั่น มันก็จอด จอดแล้วมันก็ไปต่ออีก
ครับ
มันสิออกแบบใดซั่นดอก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเลขท้ายสามตัวนำกับของมัน
ครับ
นี่ล่ะมันน่า ก็จะว่าจังได๋เนาะโยมเนาะ เอาซ้ำนี่ล่ะ เอา
ครับผม
มันบ่มีหยังหลายดอก
เอา กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ ครับ ปู่ครับ
อ้าว เจริญพร เจริญพร
สาธุ สาธุ
เออ ถ้าจะซื้อก็ระวังเอาเด้อ อย่าซื้อชุด อย่าฟ้าวทุ่มฟ้าวเท เอาค่อยๆ ซื้อไปซะก่อน